ใครเพิ่งเข้ามาฟังดีๆค่ะ กระดาษทิชชู่ 20 ห่อ 8,400 แผ่น ซื้อ 1 แถม 3 ของแถมเพียบ ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอาเลยนะคะ ทีมงานพร้อมรับออเดอร์ค่ะ โปรแรงที่สุดแห่งปี บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียดายมาก นี่เลยค่ะ กระดาษทิชชู่ของคนไทย เนื้อนุ่ม หนา 5 ชั้น ยกลังใหญ่ 20 ห่อ รวม 8,400 แผ่น ใช้ได้นานเป็นเดือนๆ ไม่ต้องวิ่งซื้อบ่อย ดูนะคะทุกคน กระดาษนุ่มมาก 5 ชั้นเต็มๆ ไม่ขาดง่าย แม้จะเช็ดของเปียกก็ยังอยู่ แต่ที่เด็ดคือวันนี้เวจัดซื้อ 1 แถม 3 ของแถมแดงแรก ขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ปรับมุมได้แข็งแรงมาก ของแถมอย่างที่ 2 แปรงสีฟัน 3 ด้าน 1 แพ็คมี 2 อัน แปรงสะอาดทุกซอกทุกมุม Teeth ถือพร้อมกล่องทิชชู่ให้เห็นในเฟรม แปลว่าซื้อทิชชู่ได้ของใช้ในบ้านครบเลยในเซตเดียว ปกติราคานี้ได้แค่ทิชชู่ แต่วันนี้ได้ครบทั้งลัง บวกของแถม 2 อย่าง จำนวนมีจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอา และกดตะกร้าได้เลย และพิมพ์ชื่อเล่นในคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเขียวชื่อคนที่อยู่สินค้า ใครเพิ่งเข้ามาฟังดีๆค่ะ กระดาษทิชชู่ 20 ห่อ 8,400 แผ่น ซื้อ 1 แถม 3 ของแถมเพียบ ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอาเลยนะคะ ทีมงานพร้อมรับออเดอร์ค่ะ โปรแรงที่สุดแห่งปี บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียดายมาก นี่เลยค่ะ กระดาษทิชชู่ของคนไทย เนื้อนุ่ม หนา 5 ชั้น ยกลังใหญ่ 20 ห่อ รวม 8,400 แผ่น ใช้ได้นานเป็นเดือนๆ ไม่ต้องวิ่งซื้อบ่อย ดูนะคะทุกคน กระดาษนุ่มมาก 5 ชั้นเต็มๆ ไม่ขาดง่าย แม้จะเช็ดของเปียกก็ยังอยู่ แต่ที่เด็ดคือวันนี้เวจัดซื้อ 1 แถม 3 ของแถมแดงแรก ขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ปรับมุมได้แข็งแรงมาก ของแถมอย่างที่ 2 แปรงสีฟัน 3 ด้าน 1 แพ็คมี 2 อัน แปรงสะอาดทุกซอกทุกมุม Teeth ถือพร้อมกล่องทิชชู่ให้เห็นในเฟรม แปลว่าซื้อทิชชู่ได้ของใช้ในบ้านครบเลยในเซตเดียว ปกติราคานี้ได้แค่ทิชชู่ แต่วันนี้ได้ครบทั้งลัง บวกของแถม 2 อย่าง จำนวนมีจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอา และกดตะกร้าได้เลย และพิมพ์ชื่อเล่นในคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเขียวชื่อคนที่อยู่สินค้า ใครเพิ่งเข้ามาฟังดีๆค่ะ กระดาษทิชชู่ 20 ห่อ 8,400 แผ่น ซื้อ 1 แถม 3 ของแถมเพียบ ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอาเลยนะคะ ทีมงานพร้อมรับออเดอร์ค่ะ โปรแรงที่สุดแห่งปี บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียดายมาก นี่เลยค่ะ กระดาษทิชชู่ของคนไทย เนื้อนุ่ม หนา 5 ชั้น ยกลังใหญ่ 20 ห่อ รวม 8,400 แผ่น ใช้ได้นานเป็นเดือนๆ ไม่ต้องวิ่งซื้อบ่อย ดูนะคะทุกคน กระดาษนุ่มมาก 5 ชั้นเต็มๆ ไม่ขาดง่าย แม้จะชิดของเปียกก็ยังอยู่ แต่ที่เด็ดคือวันนี้เวจัดซื้อ 1 แถม 3 ของแถมแดงแรก ขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ปรับมุมได้แข็งแรงมาก ของแถมอย่างที่ 2 แปรงสีฟัน 3 ด้าน 1 แพ็คมี 2 อัน แปรงสะอาดทุกซอกทุกมุม Teeth ถือพร้อมกล่องทิชชู่ให้เห็นในเฟรม แปลว่าซื้อทิชชู่ได้ของใช้ในบ้านครบเลยในเซตเดียว ปกติราคานี้ได้แค่ทิชชู่ แต่วันนี้ได้ครบทั้งลัง บวกของแถม 2 อย่าง จำนวนมีจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอา และกดตะกร้าได้เลย และพิมพ์ชื่อเล่นในคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเขียวชื่อคนที่อยู่สินค้า ใครเพิ่งเข้ามาฟังดีๆค่ะ กระดาษทิชชู่ 20 ห่อ 8,400 แผ่น ซื้อ 1 แถม 3 ของแถมเพียบ ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอาเลยนะคะ ทีมงานพร้อมรับออเดอร์ค่ะ โปรแรงที่สุดแห่งปี บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียดายมาก นี่เลยค่ะ กระดาษทิชชู่ของคนไทย เนื้อนุ่ม หนา 5 ชั้น ยกลังใหญ่ 20 ห่อ รวม 8,400 แผ่น ใช้ได้นานเป็นเดือนๆ ไม่ต้องวิ่งซื้อบ่อย ดูนะคะทุกคน กระดาษนุ่มมาก 5 ชั้นเต็มๆ ไม่ขาดง่าย แม้จะชิดของเปียกก็ยังอยู่ แต่ที่เด็ดคือวันนี้เวจัดซื้อ 1 แถม 3 ของแถมแดงแรก ขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ปรับมุมได้แข็งแรงมาก ของแถมอย่างที่ 2 แปรงสีฟัน 3 ด้าน 1 แพ็คมี 2 อัน แปรงสะอาดทุกซอกทุกมุม Teeth ถือพร้อมกล่องทิชชู่ให้เห็นในเฟรม แปลว่าซื้อทิชชู่ได้ของใช้ในบ้านครบเลยในเซตเดียว ปกติราคานี้ได้แค่ทิชชู่ แต่วันนี้ได้ครบทั้งลัง บวกของแถม 2 อย่าง จำนวนมีจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอา และกดตะกร้าได้เลย และพิมพ์ชื่อเล่นในคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเขียวชื่อคนที่อยู่สินค้า ใครเพิ่งเข้ามาฟังดีๆค่ะ กระดาษทิชชู่ 20 ห่อ 8,400 แผ่น ซื้อ 1 แถม 3 ของแถมเพียบ ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอาเลยนะคะ ทีมงานพร้อมรับออเดอร์ค่ะ โปรแรงที่สุดแห่งปี บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียดายมาก นี่เลยค่ะ กระดาษทิชชู่ของคนไทย เนื้อนุ่ม หนา 5 ชั้น ยกลังใหญ่ 20 ห่อ รวม 8,400 แผ่น ใช้ได้นานเป็นเดือนๆ ไม่ต้องวิ่งซื้อบ่อย ดูนะคะทุกคน กระดาษนุ่มมาก 5 ชั้นเต็มๆ ไม่ขาดง่าย แม้จะชิดของเปียกก็ยังอยู่ แต่ที่เด็ดคือวันนี้เวจัดซื้อ 1 แถม 3 ของแถมแดงแรก ขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ปรับมุมได้แข็งแรงมาก ของแถมอย่างที่ 2 แปรงสีฟัน 3 ด้าน 1 แพ็คมี 2 อัน แปรงสะอาดทุกซอกทุกมุม Teeth ถือพร้อมกล่องทิชชู่ให้เห็นในเฟรม แปลว่าซื้อทิชชู่ได้ของใช้ในบ้านครบเลยในเซตเดียว ปกติราคานี้ได้แค่ทิชชู่ แต่วันนี้ได้ครบทั้งลัง บวกของแถม 2 อย่าง จำนวนมีจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ส่งฟรี เก็บปลายทาง รีบพิมพ์เอา และกดตะกร้าได้เลย และพิมพ์ชื่อเล่นในคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเขียวชื่อคนที่อยู่สินค้า